ลูกผลไม้ท้ายอ่างเก็บน้ำ ถูกรื้อถอน รัฐต้องชดใช้หรือไม่ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ผมได้นำเอาแนวคำพิพากษาของศาลปกครองที่น่าสนใจมาพูดคุยกันนะครับ กรณีก็คือ ผู้ฟ้องคดีได้ปลูกผลไม้เอาไว้ท้ายอ่างเก็บน้ำซึ่งเป็นที่สาธารณะนะครับ ปรากฏว่าถูกรื้อถอนออกไปเนี่ยรัฐ ภาครัฐจะต้องชดใช้ค่าเสียหายหรือไม่นะครับ ก็คือกรณีนี้นะครับ ผู้ฟ้องคดีเนี่ยได้ซื้อที่ดินบริเวณท้ายอ่างเก็บน้ำต่อจากผู้อื่นโดยไม่ได้มีเอกสารสิทธิ์และได้ทำการปลูกผลไม้ รวมทั้งได้สร้างบ่อน้ำเอาไว้ แต่ต่อมาเนี่ยเทศบาลได้ปรับปรุงขุดลอกอ่างเก็บน้ำเป็นสาเหตุให้ผลไม้และบ่อน้ำเสียหาย กรณีดังกล่าวเนี่ยผู้ฟ้องคดีมีสิทธิ์โดยชอบในที่ดินนี้หรือไม่ และการปรับปรุงอ่างเก็บน้ำของเทศบาลถือเป็นการกระทำละเมิดที่ต้องชดใช้ค่าเสียหายให้แก่ผู้ฟ้องคดีหรือไม่ คำตอบก็คือข้อเท็จจริงกรณีดังกล่าวที่ดินพิพาทนี้เนี่ยไม่ปรากฏว่ามีผู้ใดเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ ซึ่งกฎหมายให้ถือว่าที่ดินประเภทนี้เป็นที่ดินสาธารณสมบัติของแผ่นดิน จึงถือว่าผู้ฟ้องคดีครอบครองโดยมิชอบและไม่อาจอ้างสิทธิครอบครองในที่ดินขึ้นต่อสู้กับรัฐได้ สำหรับกรณีการปรับปรุงอ่างเก็บน้ำของเทศบาลซึ่งเป็นการดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ของเทศบาลและเป็นการดำเนินโครงการที่ชอบด้วยกฎหมาย โดยข้อเท็จจริงกรณีนี้รับรับฟังได้ว่าก่อนที่จะเข้าดำเนินการเนี่ยได้มีการร่วมกันกับคณะกรรมการหมู่บ้านและผู้ใหญ่บ้านในการตรวจสอบ พร้อมทั้งได้แจ้งให้ผู้ฟ้องคดีรื้อถอนต้นไม้ที่ปลูกแต่ผู้ฟ้องคดีไม่ยอมรื้อถอน ดังนั้นเนี่ยการดำเนินการของเทศบาลจึงมิได้เป็นการกระทำละเมิดต่อผู้ฟ้องคดีเทศบาลจึงไม่ต้องรับผิดชดใช้ค่าเสียหายแก่ผู้ฟ้องคดีนั่นเองนะครับ